อันนี้นะครับ
เด็กลงเอาน้ำ
ขี้เกสรน้ำผึ้งนะ
เออถือไปเลยสองขวด
ของแท้ครับเขาบอกดีที่สุดแล้ว
ไม่แตกต่างกันหรอกอาจารย์มันก็เหมือนกันนี่แหละมันไม่ปลอมนะไม่เชื่อเขา
ลองกินดูครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไปตีผึ้งนะฮะวันนี้ก็มากับนี่ครับสุดหล่อของเราครับ
สวัสดีครับผม
นายแอมครับแอมสตูดิโอพี่วินเตรียมของเรียบร้อยแล้วไปดูกันคอยติดตามดูกันจัดไป นี่ครับ พี่วิทย์ครับ
ครับ
ไปถึงจุดหมายแล้ว เดี๋ยวเรารถจอดไว้นี่แล้วเราก็ เดินไปนู่นครับอีกประมาณสักห้าร้อยเมตร ตอนนี้ก็กำลังเดิน ผ่านเขาจะพา เดินเลาะไปหาดูรังผึ้งนะยังไม่ถึงนะฮะ ก็ เลาะเรื่อยไปเรื่อย อ่ะ อันนี้ก็ได้สัญญาณจาก พานแล้วนะว่าเจอรังแล้ว ก่อนหน้านี้เราเดินตามหาเราไม่เจอรังเพราะว่าพานเขาจะ งงกับทางนิดนึงครับเขาไม่ได้ถางทางเข้ามา เราก็ไปดูกัน
ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หัวน้ำก็ดูค่อนข้างจะอุ้มๆนะ
อ่านี่นะครับพี่วินครับเจอกันอีกแล้วครับ
อา
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเอากล้องติดหัวให้พี่วิน ขึ้นไปตีผึ้งนะฮะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ฮะ
อืม
เดี๋ยวผมจะ ไปแอบอยู่ไกลๆแล้วกัน
โอ้ไม่ต้องแอบหรอกเชื่อเถอะนะ
แน่ล่อผม
ไม่ล้อจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามดูกันแล้วว่า
ๆอืม
วิธีการ
หลังแล้ว
ตีผึ้งทำไง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พี่วินอธิบาย ทำไงพี่
<chuckles> ก็เตรียมขั้นแรกก็คือเตรียมครบก่อน <chuckles>
เดี๋ยวครบก่อน
กิ่งไม้นี่แหละกิ่งไม้ข้างๆใกล้ๆเราเนี่ยแหละครับ
อ่า
มาทัว
นี่
นี่แหละ
มาทั้งนี้ทั้งนี้มันเตียน
โอเค
อ่า
เข้าไปมุดลวดหนามไป
โอ้ยจานมัน
ทำครบแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
วันนั้นมันยานลงเลย
ใช่ครับ
ขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ผิดลังหรือเปล่า
ตัดเลยใช่ไหม
หลังนี่แหละ
ใช่ครับ
ไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรเลย
ก็มี ตะข่ายหมวกตะข่ายมั่ง
หมอกตะข่ายนิดนึงแค่นั้น
ครับ ใช่
โอเค
<chuckles> ไม่มีคาถาคาถาไม่มี
ก็เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเอา
มันน่าจะตื่นกูแหละวันนั้น
อ่า
อืม
กล้องตัวนี้ติดหัวพี่วินนะครับเดี๋ยวพี่วินขึ้นไปตัด
โอ้ยถ้ามีกูเอาลงแล้ว
น่าจะขึ้นง่ายอยู่ครับมันเป็นต้นมะกอกนะ
มองไม่ค่อยเห็นดำๆ
เขาต้องเอากระสอบใส่ไว้นี่ใช่ไหมพี่
ไม่ ก็ ถ้าถ้ามีก็ง่ายๆก็กระสอบ
ง่าย
เพราะว่ามันจะกันกิ่งไม้หล่นออกง่ายกว่า
ๆอ่า
กว่าใช้
แล้วก็
ใบสด
ใบสดใช่ไหม
ใช่ครับใบสด
ปกติเขาจะเอา
ใบสดหุ้มอีกที
ใบสดหุ้มอีกทีให้มันเป็นควัน
ใช่ครับไม่ให้มันไม่ให้มันลุกเป็นเป็นเปลวไฟครับ
เป็นเปลว
ในกิ่งไม้อย่างนี้แหละ
เราต้องการควันให้
แล้วก็ให้มันแค่ให้มันแค่รู้ตัวแป๊บเดียว ไม่ต้องอะไร
เดี๋ยวมันก็จะบินแตกขึ้น
ใช่ครับใช่
เข้ามาคนไทย
อันนี้พานเอนะครับพานเอก็เป็นคนเจอรังผึ้งนะ
เดี๋ยวท่านเอครับ
เดี๋ยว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 
เป็นคนเจอรังผึ้งก็พา พี่วินมานะพี่วินเป็นคนขึ้นนะเดี๋ยวพี่วินเป็นคนตีผึ้งนะวันนี้
อืมเดี๋ยวกูตั้งลำก่อน
พวกเราก็มาให้กำลังใจกันครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยจะถูกกันกับผึ้งเท่าไหร่
อุ้ยแต่ต้นมันเป็นต้น
เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วนะฮะ พี่วินเริ่มจุด ขอบเทิงแล้วนะครับ
มาเถอะลงมาเถอะไปอยู่อะไรตรงนั้นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวติดตั้งกล้องกันครับ <laughs> อ่าตอนนี้พี่วินก็ใส่หมวกคลุมแล้วนะครับ แล้วก็เอาอะไรขึ้นไปบ้างมีด
มีถุงถุงใส่น้ำผึ้ง
ถุงใส่น้ำผึ้ง
แค่นี้ครับ
แค่นั้น
ครับ ไปแล้วนะครับ แตกแล้วนะครับแตกแล้ว
ตอนนี้ก็ น่าจะ พี่บินน่าจะตีผึ้งแล้ว เสียงเสียงผึ้งแตกรังดังบูมบูมบูมเลยนะ ผมอยู่ไกลจากนี่ประมาณสัก เกือบสามสิบเมตรนึง ประมาณยี่สิบกว่า ตอนนี้พี่พี่บินลงต้นไม้มาแล้วนะ
ลังมาวิทย์ ลังขาวลังดำวิทย์ ฮะ
เดี๋ยวไปดูว่ารังมัน จะมีแม่อ่อนไหมแล้วก็ ดูหัวน้ำมันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนพี่วินลงจากต้นไม้แล้วนะ
อันนี้หล่น กล้องหล่น
อะไรหล่น ห้องหล่นนะ
ฮะ ไป
นี่เรียบร้อยนะ ดูครับ
น้ำหวานอยู่นี่
มี มันมีไอ้นี่อยู่
แม่
น้ำหวานหัวน้ำหวานอยู่นี่ครับ
โอ้น่าอยู่ครับ
ได้อยู่ฮะ
อืม
สามสี่ขวดนะ ไปครับ โอเคตอนนี้ก็มาถึงรถเรียบร้อยสำรวจ
ยกถุงหัวหน้าบอกวางทายเถอะ
เดี๋ยวดูนี่ครับ
อืม
โอ้ยได้หลายอยู่
ถุงน้ำหวานนะฮะ
ไกลๆอยู่ไกลๆลูกเยอะอยู่ครับ
หลายกว่านั่นเราเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ลังมานะ
ได้อยู่สี่ขวดสี่ห้าขวดตอนนี้น้ำมะนาวมันเต็ม ผมได้แต่พูดหรอกผมกินไม่ได้ไม่ได้
พี่วินโดน ของแท้ใช่ไหมลังเนี่ย
<laughs>
<laughs> โดนหลายหลายแม่อยู่แต่ก็
มันค่ะ
เอาลำเข่าหนามึงเข่าหมวกมาเนี่ย
มัน ร้อนครับ
มือก็โดนนะใช่ไหม
ใช่น้ำมือโดนเยอะ
มือเดินเยอะ
อืม เพราะ
ไม่มีถุงมือ
ไม่มีถุงมือใช้ไอ้นั้นแต่แต่หน้าไม่ค่อยโดน
ก็ไม่เคยใช่สักทีถุงมือ
ได้ประมาณสามโลกว่าสี่โล
ได้อยู่สี่ห้าขวด
น้ำฮะ สุดยอดครับวันนี้ก็เอกได้วิ่งพาพี่น้องมาตีผึ้งเป็นคลิปแรกนะฮะ
โดนไปกี่แม่
น่าจะประมาณ น่าจะไปสิบนะ <laughs> วันนี้พลาดคือเอามันไม่มีควัน
นานกูว่าแล้วครบ
อ๋อ
ควันครบมันไม่เวลาขึ้นมัน
เป็นไง
มัน
อร่อย
มันลุก
อืม
มันลุกเป็น
เออไฟเป็นเพลิง
นี่ครับ
อันนี้เดี๋ยวกูจะทำเองมึงก็ถือนั่นไปสองขวด
ตัวแม่อ่อนๆ
เดี๋ยวมากูกลับทางนี้ละ
อะไร
อืม
กลับทางไหน
ทางบ้าน
มันก็ต้องลงไปนี่คือเก่า
กันนั่นแหละ
นี่ครับ
ไม่ลงไปบ้าน
หลายคน
เอาก็ลงไปก็เอาน้ำผึ้งไป
ก็
อันนี้นะครับ
แบกลงเอาน้ำ
ขี้เกสรน้ำผึ้งนะ
เออถือไปเลยสองขวด
ของแท้ครับเขาบอกดีที่สุดแล้ว
ไม่แตกต่างกันหรอกอาจารย์มันก็เหมือนกันนี่แหละมันไม่ปลอมนะไม่เชื่อเขา
ลองกินดูครับ
ใช่
เราทำ
มันจะเปรี้ยวๆหอม
แม้กลุ่มพวกเราทำทำเสียชื่อเสียงไงเนาะ มันก็ถือนั่นเลยสองขวดอันนี้เดี๋ยวมึงจะเรียกมันมาดูเนี่ย
แปลกดีไม่เคยกินนักทีครั้งแรก
เอาไปฝาก แบ่งไปขวดนึงแล้ว
อืม
ฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แบ่งนี่ไปขวดนึงนี่ไป
ก็ถือนั่นไปก่อนสองขวดจะได้ไม่ต้องรอใช่ไหมล่ะอันนี้กูจะทำเรื่องเรื่องนี่นะ
อร่อยอร่อย แก้ว สำหรับทริปตีผึ้งเป็นทริปแรกก็วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับขอบคุณ พี่วินนะครับ เป็นคนตีผึ้งแล้วก็พาเน
อันนี้
พาเนเป็นคน
โอ้
ชี้เป้า
ย
ชี้เป้านะครับเป็นคนเจอรังนะแล้วก็
เดี๋ยว
พี่วิทย์แล้วก็แดมนะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะมีตีผึ้งต่อไปแล้วกัน
มึงจะขึ้นทางไว้ กูจะ เดี๋ยวกูจะไปอ่อยมัน
อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับแจ๋ว
ไปอ่อย
เออ
นี่ลงไป
วิดีโอเลย
ยังง่ายเลยด้วยนะถุงมันบาง
เอา